พระสมเด็จวัดระฆังยุคปลายนิยม พิมพ์ใหญ่ พระแก้วขาว เกศพาดเลยซุ้ม เนื้อในพระมีอัตราส่วนผสมเนื้อพระที่ลงตัว สีเหลืองใสสวยงาม การกัดกร่อนบนที่สูงไหลลงไปทับถมในที่ต่ำ เกิดชั้นแคนไซต์หนา มีสีใสสะท้อนแสง ปกคลุมพื้นผิวฉากหลังองค์พระ ดูโดดเด่นสวยงามมาก และเป็นหลักฐานธรรมชาติความเก่าที่บ่งบอกความยาวนานของกาลเวลาหรืออายุพระได้เป็นอย่างดี นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังที่มีลักษณะพระแท้และเป็นพระสวยตามหลักการทางวิทยาศาสตร์เคมีกายภาพ เพื่อฉลองครบ100คลิป วันนี้ทางช่องได้นำภาพขยายพื้นผิวด้วยกล้อง 1000x ของพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลาย มาให้ชมกันอย่างจุใจเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ติดตามชมช่องพระตระกูลเก่าทุกๆท่านครับ ผมไพฑูรย์นาคแท้มาพบกับท่านอีกแล้วครับใน EPs100 แล้วนะครับ วันนี้จะพาท่านไปพบกับพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลาย ในกลุ่มพระตระกูลเก่า โดยนำภาพขยาย 1000x มาแบ่งปันกันชมให้มากที่สุดครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระแก้วขาวองค์นี้เป็นพระสมเด็จยุคพิมพ์นิยม พระติดพิมพ์ชัดเจนสวยงามมาก เนื้อพระสีออกเหลืองโปร่งแสงหนึกนุ่มในตา อยู่ในกรอบเงินเก่า แผ่นเงินปิดหลังจารึกอักษรบุนนาค เปิดเฉพาะด้านหน้าเพียงด้านเดียว ไม่มีอะไรจะต้องบรรยายเพื่อยืนยันความแท้ทันของพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ได้ดีไปกว่าภาพขยายส่วนต่างๆ ไปชมกันเลยนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังยุคปลายที่มีการแกะบล็อกแม่พิมพ์คมชัดสวยงาม เนื้อพระสีเหลืองโปร่งแสง มีเม็ดมวลสารหลายชนิดทั้งขนาดใหญ่เล็กกระจายตัวให้เห็นโดยทั่วๆไป ซึ่งแสดงถึงการพัฒนาบล็อกแม่พิมพ์และส่วนผสมมวลสารจนถึงจุดลงตัวแล้วครับ การกัดกร่อนในที่สูงทับถมในที่ต่ำทำให้เกิดชั้นแคนไซต์สีเหลืองบริเวณรอบๆพื้นที่สูง หนาหลายชั้นกว่าพื้นที่ที่ไกลออกไป ความโปร่งแสงของชั้นแคนไซต์ทำให้ผิวพระหนึกนุ่มในตา อันเป็นเสน่ห์ของพระสมเด็จวัดระฆังที่เกิดขึ้นจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เคมีกายภาพ ตามกาลเวลาไม่สามารถทำเลียนแบบได้ ภาพชุดแสดงครอบซุ้มแก้วจากด้านขวาองค์พระ วนไปทางด้านซ้ายองค์พระนะครับ บริเวณขอบข้างของเส้นครอบซุ้มแก้วที่มีความลาดชันจะปรากฏร่องรอยการกัดกร่อนให้เห็นชัดเจน ส่วนบริเวณสันของครอบซุ้มแก้วจะปรากฏร่องรอยการไหลไปสู่ที่ต่ำเป็นริ้วๆให้เห็น คงเหลือชั้นแคนไซต์ที่บางใสปกคลุมอยู่ จึงมองทะลุลึกลงไปเห็นเนื้อพระที่โปร่งแสงเป็นยองใยและเห็นเม็ดมวลสารที่ฝังอยู่ ดูเป็นมิติซึ้งหนึกนุ่มในตาต้องแบบนี้ครับ ภาพชุดจากปลายพระเกศใบหน้าจนถึงปลายคางนะครับ ทุกๆพื้นที่บนพื้นผิวของพระองค์นี้ ล้วนเป็นผลลัพธ์จากหลักการกัดกร่อนบนที่สูง ทับถมในที่ต่ำตามหลักวิทยาศาสตร์เคมีกายภาพที่เกิดจากปฏิกิริยาของกรดคาร์บอนิกในความชื้นของอากาศ กับแคลไซต์บนพื้นผิวพระ เกิดเป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตไหลถ่ายเทเคลื่อนย้ายมวลและปรับเกลี่ยบนพื้นผิวพระ จากพื้นที่สูงกว่าไปสู่พื้นที่ต่ำกว่าตามแรงโน้มถ่วง และแห้งแข็งตัวกลับมาเป็นผลึกแคลไซต์ในรูปแบบต่างๆอีกครั้ง ภาพชุดช่วงลำตัวจากลำคอจนถึงหน้าตักนะครับ ภาพนี้คือส่วนของลำคอนะครับ ภาพนี้คือช่วงไหปลาร้า ภาพนี้คือช่วงเนินอก ภาพนี้เป็นช่วงราวนม ช่วงลิ้นปี่ ช่วงสะดือ ภาพช่วงท้องน้อย และภาพช่วงหน้าตักนะครับ ภาพชุดวงแขนวนจากแขนขวาไปแขนซ้ายขององค์พระนะครับ เริ่มจากตำแหน่งมือประสานกันนะครับ เป็นภาพแขนขวาท่อนล่าง ภาพนี้เป็นภาพศอกขวา เป็นช่วงแขนขวาท่อนบน ภาพไหล่ขวา ภาพไหล่ด้านซ้าย ช่วงแขนซ้ายท่อนบน และแขนซ้ายท่อนล่างนะครับ จะมีแนวของเส้นชายจีวรพาดไปเข่าซ้ายเห็นลางๆนะครับ ภาพชุดของการวางขา เป็นการนั่งสมาธิราบ ขาขวาทับขาซ้าย เริ่มจากภาพเข่าซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นปลายเท้าซ้าย ตรงนี้เป็นเท้าซ้ายเต็มๆเลยครับ ช่วงข้อเท้าซ้าย ภาพแข้งซ้าย และภาพเข่าซ้ายนะครับ ภาพชุดของฐานชั้นบนนะครับ จากขวาไปซ้ายองค์พระ ภาพนี้เป็นหัวฐานด้านขวาจะดูเป็นปุ่ม ภาพนี้จะเป็นช่วงกลางๆนะครับ เช่นเดียวกันครับช่วงกลางฐาน ช่วงกลางฐานสันจะเป็นโค้งมน และปลายฐานด้านซ้ายจะโค้งมนยกขึ้นเล็กน้อย พื้นร่องระหว่างแนววางขากับฐานชั้นบน ด้านขวาจะตื้น ลาดเทลึกลงไปทางด้านซ้ายองค์พระ เป็นภาพชุดของฐานชั้นกลาง ปลายฐานด้านขวาองค์พระ เป็นสันคมปลายแหลมเชิดขึ้นเล็กน้อย ช่วงกลางฐานจะเป็นสันคม ข้างฐานด้านบนจะมีความลาดชันสูง ส่วนข้างฐานด้านล่างจะลาดเทยาวลงไปชนขอบฐานล่าง คล้ายรอยขวานถาก จึงมักเรียกว่าฐานคมขวาน ปลายฐานด้านซ้ายเป็นสันคม ปลายแหลมเชิดขึ้นเล็กน้อยเช่นกัน ภาพโดยรวมฐานชั้นกลางจะวางตัวเกือบเป็นแนวตรง ภาพชุดของฐานชั้นล่าง ปลายฐานด้านขวาองค์พระ จะตัดเฉียงกว่าปลายฐานด้านซ้าย ด้านบนและด้านล่างสันข้างขอบมีร่องรอยการกัดกร่อน ด้านข้างฐานจะมีความลาดชันสูง มีเกล็ดผลึกแคลไซต์สีขาวที่เกิดใหม่ปรากฏให้เห็น กลางฐานตามยาวยุบตัวเล็กน้อย เป็นร่องรางตื้นพอสังเกตเห็นได้ ภายในร่องจะมีผลึกแคลไซต์แบบคอมแพค ไหลลงไปทับถมสะสมอยู่หลายชั้น ภาพชุดของพื้นฉากหลังองค์พระซึ่งปกคลุมไปด้วยผลึกแคลไซต์ทั้งผลึกแบบแน่นตันหรือคอมแพคซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ จะมีผิวราบเรียบสะท้อนแสงจึงดูเหมือนเปียกแต่แห้ง ผลึกแบบเกล็ดหรือลาเมลล่าในบริเวณชิดขอบพื้นที่สูงที่มีช่องว่างรูพรุนมาก และผลึกแบบเส้นใยหรือไฟบรัส ที่มีลักษณะเป็นเส้นสีใสๆ รวมทั้งมีเม็ดมวลสารพระสมเด็จทั้งขนาดและสีต่างๆ ปรากฏให้เห็นได้โดยทั่วไป การกัดกร่อนด้วยกรดคาร์บอนิกขององค์พระ ประกอบกับการวางพระหงายด้านหน้าขึ้นทำให้สารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตที่เกิดขึ้น ไหลลอดรอยต่อระหว่างแผ่นพับปิดข้างกรอบและแผ่นเงินปิดหลังกรอบ ออกมาเยิ้มอาบผิวด้านนอกของแผ่นเงินปิดหลังกรอบพระ และแห้งแข็งตัวเป็นกระจุกผลึกแคลไซต์แบบเส้นใยหรือไฟบรัส ให้เห็นอย่างน่าอัศจรรย์ใจ เมื่อพิจารณาจากข้อมูลหลักฐานทั้งหมดประกอบกัน สรุปได้ว่า ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวพระองค์นี้ เป็นไปตามหลักการการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกายภาพโดยธรรมชาติทุกประการ มีเม็ดมวลสารพระสมเด็จครบถ้วน และมีหลักฐานธรรมชาติความเก่าที่โดดเด่น ลอกเลียนแบบไม่ได้ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลายที่จับต้องและอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ได้เป็นอย่างดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EPs100 พระสมเด็จพิมพ์นิยมยุคปลาย ซึ่งยังมีอีกมากให้ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ